เรียกไอ้ตุน
เอา
เรียกพี่ตุน
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องไป สู่คู่สู่คน มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศของ
พี่
ทีมงานสามพี่น้องล่องหากินครับผม มื้อนี้มาเยี่ยมมายามเชฟเอกแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะครับมื้อนี้
บ้าน
สวัสดีครับเชฟ
เข้าเลย เข้าใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้เห็น แหล่เนื้อ เนื้อหยังครับนี่
เนื้อหมา เอ้ย เนื้อหมู
เนื้อหมู
อืม
อืม
เจ็ดอันนี้เจ็ด หมูมะนาว หมูมะนาว
อืม โอ้สิเฮ็ดหมูมะนาวก่อนนะ
อันนี้
อืม
เอ่อย่างน้ำตก
โอ้ย่างน้ำตกพร้อมครับโอเคครับผม
ย่างย่างน้ำตกก็แบบใดแบบแบบ
ครับผม
แบบ ปรุงลาบ ปรุงลาบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปย่าง
อืมใส่ข้าวคั่วพร้อมบ่
งานใส่กับขัวบักนาวพริกป่นนี่แหละน้ำปลากับเครื่องเครื่องปรุงลาบนี่แหละ
โอ้ ครับผม โอ้ ครับผมครับผมโอ้
แล้วก็เอาไปย่าง
เบิ่ง อืม อืม เดี๋ยวหั่นก่อนเนาะอันนี้
หมูมะนาว
หมูมะนาวครับผมหั่นหมูมะนาวก่อนครับ เอาจง ติดตามนะครับตอนนี้ครับเพิ่นกำลัง แปรรูปอยู่ ครับผมเอาเดี๋ยวค่อยติดตามพี่น้องอืม โอ้เนื้อหมูสดๆเนาะ
ครับ
แดงยังครึ่งอยู่ครับอืม อืมเชฟเอเฮาคือเก่านั่นล่ะครับอืม เอา ขยำขยำให้เข้ากันนะครับ
มาเดี๋ยวมา
เอามาสิ
เอาจะค่อยติดตามนะพี่น้องบัดนี้เอา
อันนี้ลวกแล้ว
อันนี้ลวกกันเนาะ
ครับ
อันนี้คือสิเฮ็ดหมูหมูบักนาวนะครับเนาะแม่นบ่เชฟอืม
ครับ ครับ จะแบบไรดอกหมูหมกเน่าก็ได้
เฮ็ด เฮ็ดตามมีตามเกิดนั่นล่ะจั่งใดก็เฮ็ดไปโลดครับผม บ่ต้องไปซีเรียสปานนั้นดอก
ต้องยังมากไหม
อืมบ่หยังมากมายดอก มีแต่พี่แต่น้องเราน่ะกินอยู่นำกันนี่ล่ะ
บ่เฮ็ดขายดอกติ
อืม <laughs> อืม อั่น สรุปแล้วสิไปอยู่บ่เลือกตั้งอบตไหม
หืม
เลือกตั้งอบตไหม
บ่ฮู้จักเลยครับ
อืม
เบิ่งก่อน
อืมเบิ่งสถานการณ์ก่อนติ
ครับผม บ้านเมืองสงบบ่
อืม
คันบ่สงบก็บ่ไป
อืม
เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อนเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำจิ้มราดบัด
ห่วย ครับผมเอาเก็บไว้ก่อนครับผม โอ้เนื้อขาวจนพูนเลยครับพี่น้อง แสดงว่าเนื้อสดครับนี่นี่
วิวดีวะโอ้ยวิวบ่ดีปานใดเดะเนาะ
บ่แม่นหยังดอก
อืมบ่เป็นหยังดอก
บ้านๆเรานี่ล่ะ
ตำแก้วไปมัน
อืม เอา เชฟเอตำแจ่วจักบาทก่อนครับอันนี้อืม
บักพริกกระเทียม
อืม
รากผักชีแล้วก็ใบมะกรูด
อืม เยี่ยม แหลกแล้ว ตัวนี้เชฟเอกำลังขมักเขม้นอยู่ครับในการตำนะครับเนาะตำเครื่องอยู่ ตำน้ำจิ้มบ่เชฟนี่
ครับผม
ครับผมตำน้ำจิ้มครับใส่หมูมะนาวเนาะ
ครับ
ครับผม อืมมื้อนี้ เชฟเรากำลัง ปรุงแต่งอยู่ครับ สีสันเป็นตากินเนาะครับเนาะ
โอ้ยคักบ่ครับ
อืม อืม มันสิว่าเชฟบ่เนาะ
นั่นเหรอเชฟ
ต้องเฮ็ดอืม เฮ็ดพอลวกๆบ่ได้เด้เขาสิเอิ้นเชฟเอิ้นเขาบ่เอิ้นเขาบ่เอิ้นเชฟเด้
อืม
อืม นี่ครับ
จิ้มก็ได้แล้วครับ
อืมที่เด็ดลงมาแล้วครับอันนี้เนี่ย หมูมะนาวครับผม สูตรเชฟเอเองนะครับผม อืม อืม หมู
ย่างหมูครับ
ครับผมอืม
ถ่ายทอดสดอยู่ครับผม
อืม อุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ การันตีเลยว่าเชฟ
โอ้ยกระ
ใส่ยกเบิ่งกันน่ะ เยี่ยมอืม อู้มาแล้วครับย่างน้ำย่างน้ำตกครับผม อุ้ยสีสันไหม เบิ่งใกล้ๆพี่น้องนะ
ยังลาบบ่
อืม ก็คือว่าเป็นน้ำตกสำเร็จรูปแล้วเนาะ
ก็ลาบดีๆนี่แหละครับ
อืม ก็ลาบดีๆอะแต่ว่าเราเฮ็ดสำเร็จรูปไปเลย
เนี่ย
ย่างแล้วคือว่าซอยกินเลยเออ
หั่นกินเลยซอยกินเลย
อืมอันนี้สูตรเชฟเอเองครับ เป็นตาแซ่บของเราอยู่ อืม นี่ครับ โอ้เหลือได้หลาย มามาพี่น้องป้องปายพี่น้องป้องกก อืม มาสกินนำกันเด้อครับ
อยู่ไกลกับมา
อืม
อยู่ไกลกับเฮ็ดกินเอง
อืม
ต้นตัว
อืม อยู่ใกล้ก็มาเพิ่นว่าเชฟเพิ่นว่าอยู่ไกลก็เฮ็ดกินเองเพิ่นว่าอืม อืม อู้
หอมเลยหอมเลย หอมทะลุจอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนี่ถ้าเบิ่งตอนมันสุกนะครับเนาะ โอ้สูตรใหม่ครับพี่น้อง
หอมทะลุจอ
สูตรสำเร็จเนาะอืม อืม หอมอืม ไม่ได้เชฟไฟลุกคักเนาะ
ครับ
อืม มันมันดิ อืม ค่อยเป็นค่อยไปแหละครับอืม ปาดถู ไฟมันลุกครับ
แซ่บ แซ่บเหมือนกันนะครับ
อืม แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอืม เชฟเอว่าพะนะอืม ผู้ใดคิดฮอดก็มาเยี่ยมมายามเด้อถือเหล้ามานำแหน่
อืม
อืม
แท็กซี่หาผม
อืม
อันนี้สุกไปแล้วส่วนหนึ่ง
อืม แก้วอืม อืม อืม จะแซ่บเลยพี่น้อง อืม
เงียนจริงใช่ปะ
<laughs> อืม ข้าวเหนียวจักหน่อยเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
อืม ตุ๋ยจักหน่อยนะข้าวเหนียวนะอืม
ย่างหมูครับ
พี่น้องมื้อนี้ โอ้สุดยอดครับผม เนื้อน้ำตกครับผม เนื้อหมูน้ำตกสำเร็จรูปครับผม บ่ บ่ต้องมาคนในกับคนในหม้ออีกเนาะ
บ่
อืม อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่ง อันนี้สูตรเชฟเอกันวะ
ครับผม
อืม ได้สูตรมาใส่ครับนี่
<coughs> สูตรเฮ็ดเองนี่นะครับ
คิดค้นเองเนาะ
คิดค้นเองเลย
ครับผมอืมเชฟเอแล้วว่าคิดค้นเองครับผม ไปลองไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเบิ่งเด้อ
อืม
ชิมมึงกันนะ
อืม อืม อืม
โอ้แซ่บ
ได้ปะ
หอม
อืม
หอมบักนาวหอมข้าวคั่วหอมพริกอื้อ
อืม จักตอนมึงกันน่ะ
อืมชิมมึง มีเดียมแดง
อืม ใช่ไหมพี่น้องอู้เนื้อมันอันนี้เนาะ
อืม
นี่คือว่าบ่ต้องบ่ต้องสุกหลายนะ
เออมีเดียมแดง
อืมบ่ต้องสุกหลาย
อืม
นี่แดงๆจังหน่อยมันหวานนี่
อืม
อืมเอ้า อืม
ยังไง
สุดยอดครับผม
แจ๋ว
อืม
แซ่บแซ่บ
หมายความว่ามัน เนื้อมันนุ่ม
อืม
เนื้อมันนุ่มแล้วก็มี แบบบ่ต้องสุกหลายเนาะ
ครับ
ออกหวานๆจังหน่อยเนื้อนุ่มพร้อม
อืม
อืม โอ้มื้อนี้เมนูเฮาหลายอย่างเนาะครับมื้อนี้เนาะอืมเดี๋ยวเชฟกินน้ำก่อนอึบโอ้พอกินข้าวแซ่บเนาะเชฟเนาะ
ข้อแห้ง
เออ
นี่ที่เด็ดอยู่นี่ครับ
ฮะ
ที่เด็ด
ที่เด็ด อันนี้คือน้ำตก
น้ำตก
อืม
น้ำตกหมู
น้ำ อืมน้ำตกหมูที่ย่างไปเนาะ
ย่างย่างน้ำตกหมู
เออ อืม เด็ดอืม
โอ้ สุดยอด
อืม
เรียบ
อืม
เบ้ตัวเลยอีหลีแซ่บ แซ่บเรียบ นี่ว่าติดติดติดมันจังเลยนี่
อืม ข้าวเหนียวจักหน่อยเนาะข้าวเหนียวร้อนๆจักหน่อยเนาะ
โอ้ยแลนตำจอไปหาพี่น้องไหม
<laughs> อืมอืมอืม
แซ่บ
อืม อันนี้อิหยังก่อหมูบักนาว
หมูมะนาวอืม
ครับนี่ครับฝีมือของเชฟเอแหละครับอันนี้
แซ่บยังไงดอก อืมแซ่บเบื่อดอกพี่น้อง
อืม
ผักบ่มีดอก
อืม เยี่ยม
กินแต่ไข่แก้มหมด
อืม อืม
เป็นยาเก้าเหรอ
อืม
ตะไคร้ก็ได้ อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บครับผมอืม
สุดยอด
มีตำบักหุ่งนำแหน่
อืมอยู่อืม
อืม
ขออยากใส่มือนะครับเด้อ
อืม
ล่างเอาละ อืม
แซ่บนัวคือเก่าครับพี่น้องอืม เอา
อืม
อืม อืม
มีแต่แนวแบบแบบ
อืม บาดพี่น้องมามามากินนำกันเด้อบัดนี้
แม่เรียกหนูเหรอ
ไปกินข้าว เอาไม่ปูเสือลงอ่ะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้
นี่ที่เด็ด
เดี๋ยว
คลิปนี้ก็เดี๋ยวอีกจะค้ำกันเด้อ
อืม อืมเดี๋ยวข้ามกันเอา
แกงเอาตำหุ่งกัน
อืม
เอฟ ซี ทุกคน
อืม อุ้ย เวลาแซ่บเนาะอืม
ป๊าป๊า
เอา
ป๊า
อืม
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
อะไร
ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเอา
ครับผม
รู้จักดาวคุยกัน
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม